สวัสดีวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่นเอ้ยสวัสดีวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่นเอ้ยสวัสดีวัยรุ่นเอ้ยสวัสดีวัยรุ่นเอ้ยสวัสดีวัยรุ่น เอ้ยสวัสดีวัยรุ่น เอ้ยสวัสดีวัยรุ่น วัยรุ่นหน้าม่วงเอ้ยสวัสดีวัยรุ่นสวัสดีวัยรุ่นเอ้ยสวัสดีวัยรุ่นสวัสดีวัยรุ่น เอ้ย วัยรุ่นอีกตัวอยู่ไหนวะ เออ โอเคเข้าใจ เอ้ยสวัสดีวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่น เอ้ยสวัสดีวัยรุ่นเอ้ยสวัสดีวัยรุ่นเอ้ยสวัสดีวัยรุ่นเออสวัสดีวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่นเนี่ยสวัสดีวัยรุ่นสวัสดีวัยรุ่นสวัสดีวัยรุ่น เอ้ยสวัสดีวัยรุ่นสวัสดีวัยรุ่น มาวัยรุ่นขึ้นมา เอ้ยสวัสดีวัยรุ่นสวัสดีวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่น